หากเธอรู้สึกไม่มั่นคง ลองฟังทางนี้ หลับตาลง หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว พักสายตาลง พักจากการใส่ใจในสิ่งนอกตัว เพื่อกลับมา สร้างความเข้มแข็ง และความหนักแน่นในตัวเรา เริ่มด้วยการหายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก เหมือนเสาเข็มปักลงไป เป็นที่ยึดเหนี่ยวแก่หัวใจเรา ให้หนักแน่นมากยิ่งขึ้น หายใจออกยาว ปล่อยวาง อารมณ์ทั้งหลาย ปล่อยวางออกไป ผ่อนคลายออกไป ให้กายใจนี้ สงบลง สงบลง หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วน ของร่างกาย ปล่อยวางความคิดทั้งหลาย ภาระใดๆ หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ให้กายใจนี้ สงบลง ความสงบนี้ จะช่วยเราหนักแน่นมากขึ้น ตอนนี้ลมหายใจเข้า พาใจเรามีเสาเข็ม ปักลงไป ในปัจจุบัน อย่างหนักแน่นมั่นคง ลมหายใจออกยาว ปล่อยวาง ความคิด ความฟุ้งซ่าน และอารมณ์ทั้งหลาย ปล่อยวางออกไป เพื่อกายใจนี้ สงบลง สงบลง มั่นคง และสงบลง ขอให้เธอนำมือข้างหนึ่งมาสัมผัสไว้ บริเวณหน้าอก หรือใกล้ๆหัวใจก็ได้ ให้ฝ่ามือข้างนี้เป็นเหมือนที่พึ่งพา แก่กายและใจเรา ทุกการหายใจเข้าออก ให้รู้สึกว่า มีฝ่ามือข้างนี้ เป็นที่พึ่งพา ให้รู้สึกหนักแน่น มั่นคง และปลอดภัย ฝ่ามือนี้เป็นเหมือนกำแพง ที่ช่วยปกป้องใจของเธอ จากสิ่งไม่ดีใดๆ จากความคิดฟุ้งซ่าน จากความกังวลใจทั้งหลาย ให้การหายใจเข้าออกนั้น ผ่อนคลาย ทว่ามั่นคง หนักแน่น และสมดุล หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ความรู้สึกใดๆ ในใจเธอนั้น ตอนนี้ มีฝ่ามือที่แสนดี ฝ่ามือที่หนักแน่น และมั่นคง ช่วยเป็นเพื่อน เป็นที่พึ่งพิง เป็นที่ยึดเหนี่ยว ให้แก่กายและใจของเธอ ผ่อนคลาย เบาสบาย ทว่าหนักแน่น เมื่อพร้อมแล้ววางมือลงตามสบาย และกำหนดความรู้สึกอยู่ที่บริเวณ ขาทั้งสองข้าง รับรู้ความรู้สึกบริเวณ ขาทั้งสองข้างในปัจจุบัน แล้วบอกตัวเองในใจสามครั้งว่า ขาของฉัน หนักแน่นและมั่นคง บอกตัวเองในใจช้าๆ จำนวนสามรอบ ให้รู้สึกว่าขาสองข้างนี้ หนักแน่นมั่นคงมากขึ้น สมมุติเหมือนกับว่า ลำตัวช่วงล่างของเรานั้น เป็นเหมือนต้นไม้ ที่หยั่งรากลงไป ในผืนดิน เป็นต้นไม้ที่สงบ มั่นคง แข็งแรง หายใจเบาสบาย หายใจออกผ่อนคลาย ให้กำหนดความรู้สึกในตอนนี้ ใส่ใจบริเวณเท้า หรือฝ่าเท้าทั้งสองข้าง ใส่ใจความรู้สึกบริเวณเท้า หรือฝ่าเท้าทั้งสองข้าง แล้วบอกตัวเองในใจสามรอบว่า เท้าของฉัน หนักแน่นและมั่นคง เท้าของฉัน หนักแน่นและมั่นคง บอกตัวเองเช่นนี้ในใจช้าๆ จำนวนสามรอบ ให้รู้สึกถึงความหนักแน่นมั่นคงบริเวณเท้า รวมถึงฝ่าเท้า ทั้งซ้ายและขวา จินตนาการเหมือนกับว่า เท้าสองข้างนี้ เป็นรากของต้นไม้ ที่หยั่งลงไป ในผืนดิน อย่างหนักแน่น เธอคือต้นไม้ ที่สงบ ร่มรื่น และปลอดภัย เธอคือต้นไม้ ที่มั่นคง สมดุล และสงบ ทุกครั้งที่เธอกลับมา อยู่กับลมหายใจ หรือกำหนดความรู้สึกบริเวณเท้าก็ดี เมื่อนั้น กายใจเธอหนักแน่น กายใจเธอมั่นคง ทุกครั้งที่เธอสัมผัสใกล้ๆหน้าอก หรือบริเวณหัวใจ เธอรับรู้ว่า เธอมีที่พึ่งพาเสมอ เธอมีที่พึ่งเสมอ เธอหนักแน่น มั่นคง และได้รับการดูแล ให้มั่นคงและปลอดภัย หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว และคืนนี้ เธอสัญญากับตัวเองว่า เธอเข้านอนตรงเวลา ตามที่ควรเข้านอน ตามที่ถึงเวลาพักผ่อน เธอนอนหลับอย่างผ่อนคลาย นอนหลับอย่างสบาย ปล่อยวางเรื่องกังวลทั้งหลาย พักผ่อนอย่างมีความสุข ปล่อยวาง ความตึงความล้าทั้งหลาย ในกายในใจเธอ นอนหลับอย่างเต็มที่ เพื่อกายใจนั้นจะมั่นคงและแข็งแรงต่อไป พักผ่อนให้เพียงพอ สร้างความสมดุลให้กับชีวิต เธอคือความสงบ เธอคือต้นไม้ ที่มั่นคง และปลอดภัย